สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้ก็มาเจอกับป้าชนคือเก่าละจ้า Hello everyone มื้อนี้ป้าชนจะมาเก็บผักบุ้งแปลงนี่นะจ๊ะนี่งามงามเนี่ย เพิ่งพี่น้องเพิ่นงามคักงามแน่ งามงามจ้ะ สูงเพียงเลยศอกป้าชนเลยจ้ะ เลยศอกป้าชนเลย <laughs> เดี๋ยวป้าชนนั่นไปหากรรไกรก่อนเนาะจ้ะเนาะ หากรรไกรมาตัดชบๆก่อน นี่จ้าสวยๆเลยจ้ะ ลูกค้าเพิ่นอยากเนาะ งามๆสวยๆเลยจ้ะผักบุ้ง นี่จ้ะ ป้าชนก็สิตัดกับนางรักนะจ้ะนางรักนางรักโหระพา กำลังงามจ้ะ เดี๋ยว FC ของป้าชนเพิ่นนั่นจะมานะจ๊ะเนาะตัดรอเพิ่น จ้ะ งามคักงามแน่พี่น้องเพิ่น เอาป้าชนนั่นจะตัดอัน นางรักน้ำนะจ๊ะมื้อนี้ ตัดผักบุ้งกับอันนางรักจ้า มาเบิ่งเด้อป้าชนจะตัดออกเบิ่ง งามซ้ำใดนะจ๊ะเนาะ ตัดดังชอบๆแล้วจ้า นี่เด้อพี่น้อง เป็นงามคัก งามอีหลีอีหลอ นี่เด้อจ้า ผักบุ้ง งามคัก ตัดดังชอบๆแล้วจ้ะ ตัดผักบุ้งกัน เฮ้ยงามสะอ่อน เบิ่งพี่น้อง ตัดข้าวเดียว เด้อจ้าผักบุ้ง ผักบุ้งสดๆสวยๆจาก Brimelow farm จ้า อันนี้อันป้าชนตัดรออันลูกค้านะจ๊ะตัดรอ FC ของป้าชนนั่นจะมาหาป้าชนมื้อนี้นะจ๊ะ เพิ่นมาสั่งอัน กะเพรากับอัน โหระพาเป็นกระถางใหญ่นะจ๊ะเนาะ เพิ่นก็อยากได้ผักอันกินไปน้ำนะจ๊ะ นี่จ้ะ ตัดอัน คะน้ากวางตุ้งอีหยังของป้าชนนี่แหละจ้ะ มื้อนี้ก็สิตัดนางรัก ผักบุ้ง นี่จ้ะ ผักบุ้งงามงามงาม งามคักงามแน่จ้า <laughs> เดี๋ยวไปตัดอีกจักหน่อยก่อนนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ งาม งามอีหลี อันนี้คืออันวิธีการตัดออกของป้าชนเด้อจ้ะเด้อเนี่ย ตัดออก ตัดต้นใหญ่เพิ่นออกแล้วเนาะจ้ะเนี่ย นี่จ้ะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะขึ้นต้นใหญ่ขึ้นคืนนะจ๊ะเนาะ ยิ่งตัดยิ่งอันแตกเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะ ป้าชนก็ตัด สังเกตได้เด้อจ้ะเด้อ อันนี้อัน นี่จ้ะ สองสามต้นจ้ะ แต่ว่าตัดออกเพิ่นก็สิใหญ่ขึ้นอีกเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ป้าชนก็ตัดออกแบบนี้แหละจ้ะ ก็สิได้มีผักบุ้งกินอยู่ตลอดนะจ๊ะเนาะ นี่การวิธีปลูกของป้าชนนะจ๊ะ นี่จ้ะ ตัดออกไปเลย บัดนี้อันก็เอาน้ำปุ๋ยหมักมาอันรดอีกทีนะจ๊ะ จ้ะ ป้าชนคิดว่าพอละมั้งจ้าเนี่ย ได้หลายละจ้ะ เนี่ย ได้หลายกว่าเก่าแล้ว ได้สองหอบเนาะ ได้สองหอบ ป้าชนพอก่อนนะจ้ะ เดี๋ยวป้าชนจะไปตัดอันนางรักจ้า นางรักตัดบ่หลายดอกมื้อนี้จ้ะ ไปตัดนางรักกันเลยจ้า จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็อันมาตัด บัดนี้ก็มาตัดอันนางรักต่อเลยจ้ะ อันนี้นางรักเด้อจ้ะเด้อ นางรัก นางรัก ตัดดังชับๆ เลยจ้าเนี่ย นางรัก นางรัก ตัดรอลูกค้าไปเลย เดี๋ยวอันลูกค้าเพิ่นอยู่แถวๆ นี่แหละเนาะ เพิ่นก็หิวก็อยากนะจ๊ะเนาะ นี่นางรักป้าชนเด้อจ้า นี่ต้นเพิ่น นี่จ้า ต้นอวบอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวไปเก็บตอกแป๊บหนึ่งจ้า ตัดนางรักกันพอแล้วเนาะพี่น้อง เนี่ย ได้หลายแล้วจ้ะ ได้หลายแล้ว นางรัก ไปหอบหนึ่งคือกันล่ะ <laughs> นางรักสวยๆ งามๆ จ้ะ กินกับขัน เอาไปแกงอ่อมนะจ๊ะเนาะ แกงอ่อม แกงเปอะ กินกับข้าวปุ้น กินขนมจีนเนาะจ้ะ เนี่ย หอมๆ แซ่บๆ เลยนี่ งามคักงามแน่ ได้หอบหนึ่งพี่น้อง ไปเอาไปไว้ก่อนเด้อจ้า แล้วสิไปเก็บแตงให้เพิ่นนำ มาเด้อจ้า มาเก็บบักแตงบัดนี้ เก็บผักบุ้งแล้ว เก็บอีตู่แล้ว ก็มาเก็บบักแตงต่อจ้า เนี่ย เก็บบักแตง แตงกวาไทยนี่แหละ เก็บแตง เก็บแตง มีแต่หน่วยงามๆ พี่น้อง พอได้อยู่ได้กินอยู่ ตั้งแต่ เก็บแตง เก็บแตง นี่เป็นหน่วยกำลังแตก หน่วยก็งามงามพี่น้อง ป้าชนแต่งใบออกนำเด้อจ้า ไอ้ที่มันเป็นดอกนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าที่เป็นหน่วยแบบนี้จะบ่ตัดเด้อจ้ะเด้อ ถ้าเป็นดอกจั่งซี้ตัดเลยจ้ะ ตัดใบมันทิ้งนี่จ้ะ จ้ะ ตัดใบมันทิ้งนำจ้ะ มันจะได้หน่วยงามๆ ไปเก็บฝั่งพุ้นก่อนบัด ฝั่งนี้ก็ดกดกพี่น้องนะ ฝั่งนี้ก็ดกอยู่จ้ะ ดกอยู่ พอได้อยู่ได้กิน อันนี้ 3 มื้อก็ตัดเทื่อนึงจ้ะ 3 มื้อก็ตัดเทื่อนึงเนาะ เนี่ย แตงขาวเด้อจ้ะเด้อ แตงไทย แตงขาว แตงกวา อันนี้แตงล้าน แตงกวา แตงล้าน หน่วยเพิ่นสิแตกต่างกันดอกเนาะ นี่ เก็บไปเรื่อยๆ จ้ะ หน่วยส่ำนี่ก็บ่เก็บเด้อจ้า เนี่ย จ่งไว้อีก 2-3 มื้อ อืม เที่ยวนะ ห้องนี้มีบ่ สิได้ไปตำส้มบ่หน่อย ปนกันเนาะ ได้หลายเติบพี่น้อง ได้หลายเติบพอละละบ่นี้ เก็บผักบุ้งแล้วก็เก็บอันโหระพาแล้วเก็บนางรักกะเพราแล้วเรียบร้อย พอแล้วพอแล้ว
เออมันไอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เก๋
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีเจ้
นี่มาลุยสวนมาลุยสวนเออ
มาลุยสวนใช่ไหมมาดูอะไรวันนี้
วันนี้มาลุย พี่มาเอาโหระพากับกะเพรา
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็ เนี่ยได้ของแถมมา อย่าง ไม่รอดแน่ใช่ไม่รอด
แตงกวาใช่ไหม ของแถมฮะ
เออ เออวันนี้สวยงาม
<laughs> ของแถม
สวนสวยงาม โอ้มีแต่อันสวยๆเว้ย
ตะคงตะไคร้เออ
เหมือนคนซื้อเลย
เหมือนคนซื้อเลยเนาะเจ้เนาะ
เออ
เอ
<laughs>
อ
เข้าใจชมอย่าง
ดูสิ
เออ
นั้น
เออไม่ได้เออมันมีพริกด้วย
เออ
ว่ามีต้นนี้ด้วยเออมา
มีต้นพริกอ่ะเออมาลุม
มารุมอ่ะเจ้
ลง
เออเออเนาะอ้าวข้าวโพดปีนี้ไม่ปลูกเหรอ
น่ะ รอที่อยู่
อ๋อโอเค
อ๋อ
โดนไล่ที่ยังไม่ได้ได้ที่ปลูก
อ๋อ
อ่
เลย
เจ้าที่ไร่
า
เออเจ้าที่ไล่
เออสวยอ้าวพี่อุตสาก็มีบัวบกด้วยนะ
ค่ะ
อุ้ยมีใช่เหรอ
ปิ
เออเนี่ยบัวบก
อุ้ย
หนูยังไม่ได้แยกกระถางเลย
อ้าวมีบัวบกด้วย
แยกขายนะ แยกขายนะแล้วเดี๋ยวจะมา
อ่า อ่า หนูยังไม่ได้แยกขายแยกต้นเลย
แยกไว้นะ อุ้ยพี่ชอบบัวบก
เออเออเออไอ้นี่
เหรอ
อืมพี่ชอบบัวบก
ไอ้
อืม
ผักคมเลื่อยอะไรเนี่ย
ผักคุมเลื่อย
บัวบก
ใบ
เออ
ใบเลื่อย
เออเขาเรียกว่า
ผักชีใบเลื่อย
เออผักคมเลื่อยเออ
พี่ก็บอกว่าคมเลื่อยอะไรเนี่ยคมเลื่อย
เออมันกำลังขึ้นพริกก็สวย เออเออ
ดีใจจนพูดผิดพูด
ใช
ใช่
ถูก
่
ไหม
อันนี้กะเพราเหรอสีม่วงเนี่ย
กะเพราฝรั่งสีม่วง
อ๋อ
มันหอมไหมนี่ชน
อ๋อ
นี่เด็ดดมดู
เด็ดตรง
ชนก็เพิ่งปลูกปีแรกอะเจ้
อ๋อ
ปลูกปีแรก
อืม
หอมไหม
มันก็ นั่นอยู่นะพี่ใช้ได้อยู่นะ
เยอะ
ใช้ได้อยู่นะ
ก็ใช้ได้อยู่นะ
เยอะเยอะ
อืมอืมอืมแต่อู้แต่
ปลูกง่าย
เยอะเพราะมัน
แตงนี่งามมากเลย
เออ
แตงกับหอม
มันปลูกง่ายนะ
เพราะมันเป็นไอ้
เนี่ย
อืมอืม
พืชเมืองหนาวคิดว่า
เออเออ
ปลูกง่ายน้องก็เลยมาเสียบทิ้งไว้ปนหอมนะ
เออเออเออลองเอออย่างนี้มัน
เออ
warm เหมือนเนาะบ้านแกพอแล้วจ้า
Yeah.
thank you เอ้ยอย่าลืมนะไว้ยบัวบัว เดินเนี่ยเหรอ
<laughs>